เจริญสุขสวัสดี ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย อันดับต่อไปนี้หลวงพ่อ พระอาจารย์สิงห์วิสุทโธ จะได้มา อ่านหนังสือ นิทาน เล่านิทานธรรมะให้ฟังจากตอนที่แล้วเนาะ เมื่อตอนที่แล้วได้มา พูดถึง เรื่องการทำบุญให้ทาน ว่า ทำบุญต่อองค์พระพุทธเจ้าร้อยครั้ง ก็ไม่เท่าถวาย สังฆทานหนึ่งครั้ง ถวายสังฆทาน ร้อยครั้ง ก็ไม่เท่าการถวายเพื่องานก่อสร้างวิหารทานหนึ่งครั้ง นอกจากนั้นแล้วก็มี ทานที่ไม่ต้องใช้เงินใช้ทองเนาะ ไม่ต้องใช้ข้าวใช้ของคืออภัยทาน คือการให้อภัยซึ่งกันและกันเนี่ยนำมาแต่ความสุขความเจริญ เมื่อมีกรรมมีเวรผูกพันต่อกันต่อไปข้างหน้านี่เป็นทานที่สูงที่สุด ทำให้เราเข้าถึงนิพพานได้ นอกจากนั้นแล้วก็มีธรรมทานคือการแนะนำ คนที่ยังไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธา คนที่ยังไม่มีศีลให้มีศีล คนที่ยังไม่เคยเจริญสมาธิให้เจริญสมาธิ คนที่ยังไม่เคย เจริญวิปัสสนาพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ได้พิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตา อันนี้เป็นทานที่สูงที่สุดชนะการ ให้ทานทุกอย่าง มีกุศลมากทำให้คนเราพ้นทุกข์ได้ง่าย เออฟันได้รอดเพียงแค่ยอดอมตะมาในนิพพานเพราะฉะนั้น เขาเป็นครูบาอาจารย์เขาเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นอ้ายเป็นปี้ถ้าเขามาแนะนำน้องมาแนะนำลูกหลานแล้วใครจะมาแนะนำเมื่อเขา คนกำลังเดินทางผิดถ้าเขาบอกดึงออกมาในทางที่ถูกต้องแล้ว พอจะมาดึงออกมา มันก็จะปากันประจก แคะตกแบนตกมรหก โมดละกาเพราะฉะนั้น ขอให้หมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลาย เอาธรรมะคำสั่งคำสอนขององค์พระพุทธเจ้า ไปแจกไปแจงไปจี้ไปแนะให้แก่มิตรเกี่ยวสายคำแก่ครอบครัวของเฮาแก่เพื่อนร่วมบ้านของเฮาเนาะ คือแสงธรรม รสพระธรรมคำสอนเนี่ยซึมไปสู่จิตใจของ มนุษย์อิงใจทั้งหลายและสังคมเราจะมีความสุขเนาะ ไม่ใช่ปล่อยมันมืดตึ๊กตื้อนะ ทำผิดก็ปล่อยมันผิดไปตลอดอ่าจะกินจะต้านก็มีแต่บาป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 เนาะ บ่เอาบุญมาเข้ามาใน ใส่อกใส่ใจแล้วท่านทั้งหลายจะไปได้ดีอย่างไรจะไปสู่ทางดีได้อย่างไรเนาะเพราะฉะนั้นทางผู้อู้ผู้ฟังทำหน้าที่ จุดนี้คือว่าเอาธรรมะขององค์พุทธเจ้านะ มา ชี้แจงแสดงมาแนะมานำ เอาเข้ามาประพฤติปฏิบัติเอามาใส่ใจ ของเฮาทุกผู้ทุกคนแล้ว โลกของเฮาก็จะเต็มไปด้วยความสุขสงบร่มเย็น เนาะ การให้ธรรมะเป็นตานี่ดีแท้เนอะตั้งอกตั้งใจกันเนอะ เฮาคือการแก่คนอื่นแล้วตัวเฮาก็ต้อง ตั้งอกตั้งใจเนาะไม่ใช่ไปสอนกับลูกกับหลานแต่ตัวเฮาบ่เอา ทุกเจ้าสอนชาวบ้านแต่ตัวเขามืดตื้ออันก็ใจมาได้เนาะเพราะฉะนั้น เหมือนเฮากิน ข้าวลำเนาะกับลำเนาะเขาชวนเพื่อนกินเขาก็ต้องกินด้วยเนาะไม่ใช่คือเพื่อนกินอิ่มคนเดียวเราไม่ได้กินเนี่ยเราก็ขาดทุนเนาะเพราะฉะนั้น <coughs> การ ที่เขาจะให้อาหารล้ำๆแต่เพื่อนเนี่ยเขาก็ต้องกินโดยกินโดยเนาะมันถึงจะเกิดประโยชน์นะถึงสองเบื้องเบื้องฝ่ายนะ เอ่ออันนี้ก็คือ <coughs> อานิสงส์ที่เราพูดถึงบุญในพระพุทธศาสนาตั้งแต่แรกเริ่ม ชั้นต้นจนมาถึงชั้นสุดท้าย อ่านอกจากอภัยทานธรรมทานแล้วก็ผู้ใดตั้งใจรักษาศีลนะ จะดีกว่า อันที่บุญที่ผ่านมานั้น การตั้งใจตั้งใจรักษาศีลแล้วก็ยังบ่เท่ากัน ภาวนาเถอะเนอภาวนาให้จิต เป็นสุขให้จิตว่างจากอารมณ์ฟุ้งซ่านนะนี่เป็นความสุขที่สูงขึ้นมากว่าการรักษาศีลอีก หลายเท่า ทีนี้การตั้งใจภาวนาแล้ว จิตนิ่งจิตสงบจิตอิ่มอยู่ในปิติ แห่งความสงบนั้นก็ยังบ่เท่าการพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาคือหันต้นหันทุกข์หันต้น ภายในวัฏสงสารแต่เน้อเพราะฉะนั้น สูงที่สุดแห่งธรรมะขององค์พุทธเจ้าก็คือหมู่ เพื่อสอนให้หมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายมาพิจารณาปล่อยวาง อัสมิมานะคือว่าการยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวกูของกูนี่นะเนาะพิจารณาให้หันอนิจจังทุกขังอนัตตาเนอะ ให้รู้ให้ เข้าใจว่าร่างกายเนี่ยมันแจ้เฮามันแจ้ของเฮาเนาะ ถึงวันนี้เฮาทั้งหลายเหมือนมาอยู่บ้านเช่านะ มันอยู่บ้านเจ้าเพิ่นเนาะเจ้าเพิ่นอยู่ชั่วคราวเหมือนกับลูกก็ปังไปตายไป จิตเฮาที่มันบ่ตายจะต้องออกจากร่างกายนี้ไปสู่ที่อยู่ใหม่เนาะ ถ้ากุศล อุดหนุนก็ไปสู่ที่ดี ถ้าอกุศล อุดหนุนก็จะไปสู่ที่ร้ายนะบาปเพื่อผลก็จะดอก บาปมาเพื่อผลก็จะเดือดร้อนไปหน้าบุญมาเพื่อผลก็จะมีความสุขไปหน้าให้ยิ่งขึ้นไปเนอะ นางคิดขมังคลิกา กับ ลูก บ่าว ก็ปากันเอาข้าวอาหารที่เหลือนะเนาะไปผสมในน้ำเนาะในตุ่มเนาะเพราะว่าผู้พราหมณ์ทั้งหลายที่มันมา ป่วยอยู่นั่นนะมันหลายวะ หมื่นหกพันคนก่อนนะ เอาไปผสมใส่น้ำ ในในตุ่มแล้วก็เอาไปหยอดใส่ปากของพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น พราหมณ์ทั้งหลายตั้งหมื่นหกพันคน ก็ได้สติหายป่วยในทันทีทันใดนะ ต่อมาพวกพราหมณ์อื่นๆที่บ่ได้มาร่วมงานในครั้งนั้นต่างก็ปากันรังเกียจนะ รังเกียจว่าพราหมณ์ที่มากินน้ำ ของจันทานเนี่ย มันหมดคุณค่าแห่งความดีเนาะ ทำให้เสียชาติตระกูลของพราหมณ์ไปแล้ว ว่าเป็นที่นับหน้าถือตาของคนของพราหมณ์ทั้งหลายต่อไปได้ โอ้โหเมื่อสังคมแอนตี้เองนะ พราหมณ์ทั้งหลายถึงหกหมื่น เอ่อถึงถึงหนึ่งหมื่นหกพันคนนะนะก็อยู่บ่ได้ไป โอ้ ก็ละอาย ในอกในใจเจ้นลำ หายซ่าละ ที่ได้ปากันยกครอบครัวดีออกจากเมืองปาราณสีนี่ไปอยู่กับพระเจ้า เมนชราชในเมนช นครปูเนาะ ในเมนชนครโน้นนะ ในสมัยนั้นมีพราหมณ์แห่งผู้หนึ่ง บวชเป็นดาบสอาศัยอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำ ชื่อว่า เลเวตวดี แม่น้ำชื่อเวตวดี แต่เป็นผู้ที่มีมานะมากนะมีทิฏฐิมากคิดว่า ตนเนี่ยดีที่สุด เก่งที่สุดในโลกหรอพระโพธิสัตว์เจ้าได้ข่าวอย่างนั้นก็คิดจะทำลายมานะของดาบสคนนั้นเสีย จึงไปอยู่ตามต้นน้ำเวตวดีนั่นเวลา ไป แปรงฟันเนาะล้างหน้าเนาะก็อธิษฐานขอให้ไม้สีฟัน ที่ใจแล้วเนี่ยนะไปติดที่ชฎามวยผมของพระดาบสองค์นั้นเลยเวลาดาบสนั่นลงอาบน้ำนะ ไม้สีฟันเหล่านั้นก็ไปติดนึบลับนึบลับ อย่างที่ผมดูว่าดูว่าว่า ไม้สีฟันแต่โบราณในท่านทั้งหลายเพื่อนใจไม้ควายนะมาตุ๊บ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 แป่งหัวมันเปื้อเลอะเหมือนนิ้วมือเรานะหัวไม่มือนะแล้วตั้งปลายมันเป็น เหลาเฮือแหลมเอาไว้เป็นไม้จิ้มเขี้ยวเนาะเดี๋ยวนี้วัดป่าทั้งหลายนะ สาย ธุดงควัตรก็ยังมีอยู่เนอะ ที่ทุกป่อนี่วัดสันวิไลมันก็เคยเอามาถวายทุกป่อบ่อยๆเนาะ โบราณก็อย่าเอาตังยุยๆนั่นถูเขี้ยวนะ เอาตังปลายแหลมนะจิ้มเศษอาหารที่ที่ตามซอกฟันนะแล้วก็ใช้ครั้งเดียวก็ขว้างใช้ครั้งเดียวก็ขว้างนะไม่ใช่เหมือนแปรงฟันเราสมัยนี้เนาะ <coughs> หน้าบทข้อหน้านะ ก็ <coughs> พอไม้จิ้มฟันมาติดหัวนะสันดานดิบที่ซ่อนอยู่ภายในก็ปรากฏทันทีว่า โมโหสุดๆนะ <laughs> โมโหระเบิดขึ้นมาแล้วนี่นะโอ้โห ออกปากด่าเลยเนาะ ไอ้ชิบหาย ไอ้คนจังไร ไอ้คนชิบหายไอ้คนชั่วร้ายไอ้คนกาลกินี ผู้ใดวะ ใครวะ น้อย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  ทิ้งทิ้งสิ่งสกปรกโสโครกมาตามสายน้ำได้ อืม ทำไมน้อมันเป็นผู้ใดน้อทำไมทำแบบนี้น้อ พอด่า หนำใจแล้วนะ ก็คิดว่า เราจะต้องตามไปดูเนาะต้องตามไปดู กูทนไม่ไหวแล้วเว้ยว่านั่นนะ แล้วก็เดินขึ้นไปตามฝั่งแม่น้ำเนาะ <coughs> ก็ไปพบไปหันไปหน่อโพธิสัตว์เจ้าจึงถามขึ้นว่า ท่าน ท่านมาจากไหนฮะ ท่านเป็นผู้ใด เชื้อชาติใด อ๋อ เนี่ยเพิ่นว่าโกธากาแดงตาแดงดังแสงไฟ คิ้วคุดบุตรใหม่นะเที่ยวใส่เนื้อเต้นเป็นภาพยนตร์ไทย ดูเหงื่อไหลเหมือนช้างเมามัน <laughs> โอ้โหตาแดงเนาะตะคอกถามพระโพธิสัตว์เจ้าเนาะ พระพุทธพระโพธิสัตว์เจ้าก็อารมณ์ดีนะ อ่ายิ้มยิ้มกล่าวว่า ฮะถามว่าจะได้ก็ก็ตอบถามว่ามาจากไหน เกิดจากที่ไหน พ่อแม่จี้เป็นไผ ลูกที่ไหนมา <coughs> นอกโพธิสัตว์เจ้าว่าอ๋อ เฮานี่มาจากป่าหิมพานต์พุนเนอเชื้อชาติแต่ก็บ่สูงเนาะเป็นคนจันทานนะ อ่าเป็นเกิดมาในตระกูลคนจันทานเนาะท่านมีธุระสิ่งใดจ้า มีอย่างจ้าเปิดอู้ก็จากกันก็ได้รู้ แต่บท นั่นถามว่า แล้วก็ <coughs> ท่านทิ้งไม้ขีดฟันลงไปในน้ำบ่ฮะ ท่านได้ทิ้งไม้ขีดฟันลงไปในน้ำบ่พระโพธิสัตว์ตอบว่าเออ <coughs> เวลากินข้าวแล้วไปบ้วนปากบ้วนซบ สีฟันแล้วก็ ก็คิดว่ามันสะดวกด้วยก็จกลงน้ำไว้ บอกคิดอย่างนี้นะ จงไปแล้วก็แล้วไปอ่านกันเนาะ มีอย่างไร นะบทอันโมโหจนตัวจนนวดตั้งมา ชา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 เจ้าคนถอย เจ้าคนมักง่าย เออมันอยู่ตั้งหัวน้ำแล้ว น้ำมันเป็นของสาธารณะ เอาของสกปรกทิ้งลงน้ำเสียมารยาท เมื่อมันดีขี้ลงน้ำมันดีเหนียวลงน้ำคนอยู่ทางใต้ใช้กินใช้อาบ อันนี้ยาแปรงฟันเนี่ยมันส่องสกปรกนะ ถ้ามาทิ้งลงไปเนี่ย โอ้มันแบบนี้ มันไป ถูกใส่หัวข้ามันไปติดหัวหมัวข้าไปเนอะ มาถ้ามาอยู่หัวน้ำไปไปอยู่ทางใต้ไป พูดกันด้วยดีนะ เดี๋ยวให้โมโหมากกว่านี้นะไปไปอยู่ใต้น้ำบนไปอยู่ทางใต้ข้าเนอะห้ามอยู่ทางเหนือเนาะ เนาะโพธิสัตว์เจ้าก็บอกว่าอย่างเนาะ เออเป็นอย่างเนาะไปอยู่ทางใต้ก็ได้จ้าไปก็ไปหน่อยเนาะ เอาเลยไปอยู่ทางใต้น้ำไป ที่นี่ไปอยู่ทางใต้แล้วนะ เออ ก็ไปปล่อยน้ำปล่อยไม้สีฟันลงทำอะไรวะ ไม้สีฟันนั่นนะแทนที่จะไหลประตูน้ำทั้งไหลทวนน้ำขึ้นมาวะมาติดหัวอยู่ ก็แต่โอ้แต่บทนะ โมโห โมโหขนาดมา อ๋อ โมโหเป็นฟืนเป็นไฟเนาะเหมือนถูกไฟโดนก้นเนาะ ไม่ไม่ขนาด เร็วตับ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 ไปหา พระโพธิสัตว์เจ้าเหรอจีหน้า ไอ้คนจังไร มึง มึงออกจากที่นี่ไปนะถ้าบอกไปกูถึงเอามึงตายแน่ โอ้ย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  ก็ผมมาอยู่ทางใต้แล้วคุณมายุ่งอย่างกับผมอ่ะ ก็มึง ทิ้งไม้สีฟันลงอ่ะมันไปติดหัวกูทำแล้วอ่ะฮะ มึงเนี่ยเป็นจะได้ มึงทำไมทำอย่างนี้ ฮะ ก็ผมก็ทิ้งไปแล้ว เรื่องมันไปติดมันเรื่องของมันอ่ะมันเป็นเรื่องของผมเนาะ มันหมุนมีติดมีใจมันเข้าไปติดก็เรื่องของมันอ่ะ อู้อยู่อีมันบันได้นะ กูฟังมาได้เนี่ย คือมึงหนีออกจากที่นี่ไป ภายในเจ็ดวันนี้นะ ถ้ามึงมาหนี หัวมึงจะแตกออกเป็นเจ็ดเชียงเนอะกูจะแจ้งมึงเนอะกูขอแจ้งมึงเนอะ กูก็บำเพ็ญภาวนามาที่กูก็มีนะ ถ้ามึงบ่เชื่อกูบ่หนีออกจากสถานที่นี้นะภายในเจ็ดวันนี้หัวมึงจะแตกออกเป็นเจ็ดเชียงเนอะ พระมหาโพธิสัตว์เจ้า <coughs> พิจารณาว่าถ้าเราโกรธตอบนะ เราก็เสียยี่ห้อ เราก็จะ เสียฤทธิ์เสียเดชนะ ฤทธิ์เดชที่เรามีอยู่ก็จะหายไปหมดนะ แต่ถ้าเราจะทำลายดาบสนี่นะ คือมันวินาศไปก็ได้ แต่ศีลของเราที่อุตส่าห์รักษาไว้ดีแล้ว ก็จะ เป็นอันเสื่อมไปเสียไป เฮามานี่จะทำลายมานะทิฏฐิของดาบสคนนี้นะใจเฮาสบายเนาะมันโขดก็ปล่อยมันโขดไปคนเดียว มันแจ้งก็ปล่อยมันแจ้งไปคนเดียวนะ แต่ว่ามันก็มีฤทธิ์เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้น เราก็จะต้องแก้ไขด้วยวิธีของเรา พอถึงวันที่เจ็ดมาหลอดนะ พระ หน่อโพธิสัตว์เจ้านี่ก็จึงอธิษฐาน ว่าให้พระอาทิตย์ขึ้นมาในท้องฟ้า เหมือนวันธรรมดาทั้งหลาย กลางวันมันก็เลยเหมือนกลางคืนมืดตื้อ คนทั้งหลายก็ประกันวุ่นวายสับสนปุนปี้นะ โอ้โหเดือดร้อน กุลาโกลาหลนะพากันปรึกษา เอ๊เป็นอย่างไรพระอาทิตย์มาขึ้นเนาะมันคืดมันจาอย่างจ้า มันมีอาถรรพ์อย่างจ้า จึงปากันจุดคบไฟ แล้วก็ไปหาพระดาบสที่มีมานะคนนั้น ถามว่าท่าน ท่านทำไมเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นฮะ เจ้าบ้านเจ้าเมืองเดือดร้อนนะท่านฮุกก็ ดาบสคนนั้นตอบว่า อาตมาเปล่าทำนะ อาตมาเปล่านะไม่ได้ทำนะ ไม่ใช่อาตมาทำนะท่านเนอปุ้นไปหาดาบส แถมคนเนอ ดาบสจันทานนั่นน่ะ มันเป็นคนจันทานนะ มันคงทำแน่ๆมันอยู่ทางใต้นั่นน่ะไปพากันไปถามมันนู่นเนอ พวกคนเหล่านั้นก็พากันไปถาม ดาบส พระโพธิสัตว์เจ้าพระโพธิสัตว์เจ้าก็เล่าให้ฟังว่า เฮาสีฟันแล้วทิ้งไม้สีฟันลงในน้ำ บังเอิญไม้สีฟันลอยไปติดหัวของดาบสคนนั้นดาบสคนนั้นโมโหโกธามันแจ้งเอานะ แจ้งเอาว่าภายในเจ็ดวันเนี่ย อาจจะฮือหัวเขาแตกออกเจ็ดเสียงวะมันก็มีฤทธิ์นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดแล้ว เขาปล่อยให้อาทิตย์พระอาทิตย์ขึ้นมาได้อาตมาปล่อยขึ้นมาได้ถ้าปล่อยขึ้น ถ้าปล่อยพระอาทิตย์ขึ้นมาอาตมาก็ตายนะหัวจะแตกออกเป็นเจ็ดเสียง คนทั้งหลายก็เอ้า ถ้าจะอ้างอย่างนี้จะได้เล่าฮะ แย่เลยสิ ถ้าพระคุณเจ้าบอกปล่อยพระอาทิตย์ขึ้นหมู่ข้าทั้งหลายจะอยู่กันได้อย่างไรฮะ เอ๊จะมีวิธีแก้ไขอย่างไรล่ะ พระโพธิสัตว์เจ้าก็บอกว่ามีวิธีอยู่อย่างเดียวนะ คือว่าให้ท่านทั้งหลายไปนำดาบสผู้สาปแช่งอาตมานั้นมา เอามากราบเท้าอาตมามาขอโทษต่ออาตมา อ่าแล้วอาตมาจะให้พระอาทิตย์ขึ้น อ่าคนทั้งหลายก็พากันไปเนาะไปหาดาบสองค์นั้นนะขอร้องให้ไปกราบขอโทษถอนความสาปแช่งเสีย ดาบสคนนั้นก็ว่าใช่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  โอ้ เจ้าคนถอยคนนั้นนะ มันเป็นชาติจันทานะเขากราบมาได้เขานี่เกิดจัดพราหมณ์นะเขาเชื้อสูงจัดสูงนะไปกราบคนจัดต่ำมาได้เนี่ยพวกท่านทั้งหลายรีบไปรีบไปว่านะโอ้คนทั้งหลายก็โมโหเนาะ ท่านจะไปก็บอกไปฮะ บอกไปบอกไปเขาก็เลยลุมงับไป <laughs> จับกันว่าคนหนึ่งเอาแขนคนหนึ่งเอาขาคนหนึ่งเอาหัวคนหนึ่งเอาตัวเนาะหามาลุมมาตุ้มไปหาหน่อโพธิสัตว์เจ้าเนาะอ่าพอจะพูดต่อพอเวลาก็หมดแล้วเนาะ เออก็ขออาราธนาคุณพระคุณเทศ คุณบิดามารดาคุณตนะจุลภาวนา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วทั้งจักรวาล จงโดลบันดาลประทานพรให้ท่านผู้ฟังที่รักทุกทวนหน้าตลอดถึงเจ้า เจ้าหน้าที่สถานีวิทยุ ผู้เอื้ออารีให้ความสุขแก่ประชาชนทั้งหลายและครอบครัว และท่านผู้ เกื้อกูลอุดหนุนให้เสียงธรรมะ สำเร็จออกมาสู่หูของท่านทั้งหลายทุกท่านหน้า จงประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลไปตลอดต่อต่อคลอดเพียงแค่ยอดอมตะมหานิรปานทุกคนหน้าเน้อขอเจริญพร